เดี๋ยวแนวเดียวกันดิลูกแนวเดียวกันเวลาเราปักเราก็ต้องไล่ระดับมาจากทรงพุ่มเหมือนกันมันก็ต้องอยู่แนวกันไปแบบนี้ ไปแบบนี้ ใช่ปะอยู่ใกล้ๆนี่ก็ เดี๋ยวเขียนในไอ้ที่ระดับความลึกด้วยว่าอันนึง15 เซนกับอันนึง45 เซน
วันนี้มาดูเขาติด tensiometer กันอาจารย์ลำแพน
ค่ะ
อาจารย์อธิบายหน่อยครับว่าเป็นไงบ้างการติดตั้ง
ตัว tensiometer เนี่ยมันก็เป็นการวัดดินนี่เนาะมันมีความสามารถที่จะดึงน้ำออกจากตัวกระป๋อเซรามิกเนี่ย
ครับ
ในนี้เราจะบรรจุน้ำลงไปใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขอดูกระเป๋าเซรามิกนะ
ข้างล่างเลยปลายมันนะคะเนี่ย
นี่ นี่
มันก็จะเป็นรูพุนนะคะรูพุนขนาดเล็กน้ำมันก็สามารถซึมออกได้ถ้าในสภาพข้างนอกมันแห้งกว่ามันแห้งกว่าในกระป๋อเพราะเราเติมน้ำลงไป
ครับ ครับ
นี่เห็นไหมเราเติมน้ำนี่เราเติมน้ำลงไปนี่เราเติมน้ำไปแล้วเติมน้ำให้เต็มก็จริงๆต้องแช่ให้ตัว
ลงไป
กระป๋อเซรามิกเนี่ยมันอิ่มตัวไปด้วยน้ำก่อนแล้วมันก็จะอาศัยว่าเวลามันปักอยู่ในดินเนาะถ้าดินมันแห้งใช่ไหมน้ำมันก็จะแพร่ ออกมาหาดินที่แห้งคือแพร่น้ำออกแพร่ออกมาจากตัว
ครับ
tensiometer นี่แหละออกมาเรื่อยๆแรงดันน้ำก็จะเข็มมันก็จะวิ่งนี่มันมีหน่วยเป็นบาร์หรือมิลลิเมตรประหลอดเนาะเป็นแรงดันอะหน่วยแรงดันทีนี้เขาทำจุด
ครับ ครับ
mark ไว้ให้ก็สีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็สีเหลือง ความชื้นที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตมันควรอยู่ระหว่าง 0.2 กับ
0.4 บาร์ดูนะ
-0.4 บาร์ ควรจะอยู่ประมาณนี้เนาะ
แต่มันคืออันนี้คือตัวบาร์คือเป็นสีแดงเป็นสเกลของบาร์
ใช่ค่ะวงใน
แต่ถ้าตัวข้างบนเนี่ย0ถึง750ก็จะเป็น
มิลลิเมตรประหลอด
มิลลิเมตรตลอดเพราะนั้นเราดูตรง บาร์เป็นสำคัญจะดูง่ายกว่า
ข้างใน ใช่ค่ะใช่ใช่จะดูง่ายกว่า
ก็คือถ้าเกิดดินมีน้ำเยอะเกินไป
อิ่มตัวด้วยน้ำ
ศูนย์อันนี้ก็คืออาจจะเกิดปัญหารากขาดอากาศเป็น โรครากเน่าได้แต่ว่าแน่นอนเวลาที่เราลดน้ำไปเต็มที่เนี่ยมันต้องมาที่ศูนย์อยู่แล้วเพราะดินชุ่มน้ำ
ใช่ ถูกค่ะ
แต่ไม่ควรจะอยู่นานเกิน 3 วัน
ไม่ควรจะค้างอยู่อย่างนี้ 2-3 วันนะเพราะว่าในรอบของการให้น้ำชาวสวนเดี๋ยวนี้ก็อาจจะวันเว้นวันหรือเว้น2 วันมันก็ไม่ควรจะนิ่งอยู่ที่จุดสีน้ำเงินถ้ามันนิ่งมันอาจจะหนึ่งอันนี้มีปัญหาหรือเปล่ากับสองเราให้น้ำเยอะเกินไปไหม
ใช่ คราวนี้พอเราใช้ไปเนี่ยวันแรกน้ำอยู่ที่ศูนย์วันต่อไปเนี่ยมันอาจจะตีขึ้นไปเรื่อยๆติดลบไปเรื่อยก็คือดินเนี่ยเริ่มจะดูดน้ำจากกระเปาะแล้วก็จะเป็นจุด2จุด2นี้ก็คือระดับน้ำเหมาะสมแต่เมื่ออยู่พักหนึ่งสักครึ่งวันหรือวันหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไปที่
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ
พอผ่านไป 3วันเอามา
สีเหลือง
0.4 ถ้าถึง 0.5 นี่ก็ควรที่จะ
คือเราควรรักษาระดับความชื้นเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณสีเขียวกับสีเหลืองถ้าอยู่ในระหว่างนี้ก็แสดงว่า ดินค่อนข้างแฉะดินแบบมีน้ำเยอะเพราะนั้นมีน้ำเยอะคือ ในดินเนี่ยที่รากมันจะโตได้มันต้องมีน้ำมีอากาศใช่ไหมมีธาตุอาหารเนาะมีอินทรีย์วัตถุ
ใช่ ครับ
นี้ถ้าสัดส่วนน้ำมันเยอะมันก็ไม่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของรากอยู่แล้วเพราะนั้นคงให้เข็มมันอยู่ในช่วงประมาณสีเขียวกับสีเหลืองแต่ถ้ามันเลยไปนี้
ครับ
เริ่มจะแสดงอาการขาดน้ำแล้วเพราะนั้นก็ต้องให้น้ำ
ครับ ใช่ที่อาจารย์ลำแพงเขาบอกว่าเวลาที่ในดินเนี่ย มันมีน้ำอยู่แค่สีเขียวเนี่ยคือมีอากาศอยู่ด้วย
อืม อืม
เวลาที่รากเขา ทำงานก็คือมีการดูดน้ำแล้วก็มีการดูดธาตุอาหารมันเป็นการใช้พลังงานจากแป้งในต้นซึ่งก็เป็นการทำงานแบบ active เนาะตัวรากเพราะฉะนั้นเนี่ยรากก็ต้องมีกระบวนการหายใจด้วย
อืม อืม อืม
มันก็เลยต้องมีอากาศปนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีอากาศ
ค่ะใช่ใช่
น้ำเจิ่งนองตลอด
อืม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 
เวลาเนี่ย สุขภาพต้นไม้เราก็ไม่ดีเพราะฉะนั้น
ก็รากก็หายใจไม่ได้นะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยวเราก็จะฝังลงไป
วันนี้ติดตั้งยังไงดีอาจารย์
ทีนี้มันจะมีสองระดับก็คือ
ต้นไม้เดี๋ยวอาจารย์เอาออกไปดูก่อนได้ไหมมันมีสองตัว
ตัวสั้น ตัวสั้นตัวสั้นเราก็จะคือปกติเวลาเขาจะปักลงไปก็จะประมาณ ลงไปประมาณ1 ใน 4ของ ความยาวรากทุเรียนเนาะเราก็จะตีมันอยู่สักประมาณสัก60 เซนติเมตรอันนี้เต็มที่แล้วนะเราก็ปักลงไปอัน
ตัวสั้นนี่อันนี้เขา mark ไว้ประมาณ15 เซนนี่ครับ
ก็ตัวยาวเราก็45 เซนนี่ค่ะก็คือ
15 เซนนี่ชัดเจนเลย
3ใน 4 เราก็ปักคู่กันทีนี้ตัวสั้นกับตัวยาวเนี่ยทำไมเราต้องปักทั้งสองระดับตัวสั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่จะบอกว่า เราจะเริ่มรดน้ำทุเรียนเมื่อไหร่ ก็เราต้องการรักษาระดับความชื้นอยู่ที่สีเขียวกับสีเหลืองใช่ปะเราก็ดูเข็มให้มันอยู่ในระดับนี้นะนั้นเราก็พอถ้ามันจะเลยเหลืองเนี่ยเราก็ให้น้ำซะ ทีนี้พอเราให้น้ำไปสักระยะหนึ่งเราก็มาดูไอ้ที่เราปักลึกที่ระดับ45 เซนก็คือน้ำมันเริ่มซึม ผ่านชั้นดินลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพอถึงระดับ45 เซนเราก็มาดูอันนี้เหมือนกัน พอเข็มมันลงมาที่สีน้ำเงินเนี่ย ลงหยุดให้น้ำแล้วนะจริงๆเนี่ยยังไม่ต้อง ถึงสีน้ำเงินก็ได้แค่มันลงมาที่เขียวเนี่ย เราก็หยุดให้น้ำได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะลงไปอีกเนาะน้ำที่อยู่ข้างบนก็ซึมลงมาเดี๋ยวเข็มมันก็จะวิ่งมาที่สีน้ำเงินเองก็หยุดให้น้ำก็เป็น วิธีการที่จะบอกว่าควรจะลดน้ำเมื่อไหร่คือจากที่เราบอกว่าทุก2 วันวันเว้นวันเราอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวดูความชื้นในดิน
ครับ
แล้วก็ตัวยาวก็บอกว่าเราจะหยุดให้น้ำเมื่อไหร่เราอาจจะเคยชินว่า เราจะต้องลดน้ำสัก30 นาทีแล้วหยุดแล้วมันได้ความชื้นจริงไหมพอเราดูอันนี้มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยมันขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างดินมีความชื้นเดิมอยู่เท่าไหร่หรือก่อนหน้านี้มันมีฝนตกไหมแล้ววันนี้รอบให้น้ำเนี่ยในดินมันยังมีความชื้นไหม เวลาหรือระยะเวลาการให้น้ำมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นั่นแหละค่ะก็เอามาปรับใช้